สวัสดีค่ะ เราจะพูดถึงเรื่องของ เราให้ใช้เงินก่อน เหลือแล้วค่อยเก็บ มีใครบ้างคะที่ทำแบบนี้ หลายๆคนเนี่ย ซึ่งคิดว่าเป็นคนส่วนใหญ่ และตัวเองก็เหมือนกันนะว่า เอ้ย เดี๋ยว รอให้ฉัน ใช้เงินก่อน เหลือแล้วค่อยเก็บนะ ปรากฏว่า ก็ไม่เคยเก็บได้สักทีเลยเนาะ หลายๆคนนะ Kaie เชื่อว่าเป็นเหมือนกันนะ ก็คือว่า คือด้วยความเป็นมนุษย์เนี่ย กิเลสมันหนา ใครรู้จักคำว่ากิเลสไหม กิเลสมันหนา อยากได้อะไร มันมีความต้องการ อยากได้โน่น อยากได้นี่ไปหมดเลย นะคะ เห็นอะไรสวยๆ งามๆ บางทีมันไม่จำเป็น แต่ว่าโดนโฆษณา โดนแบบ โอ้โห เอาภาพสวยๆ เอาคลิป ดีๆ มาเปิดให้เราดูแล้วเนี่ย มันก็อินเห็นแล้วก็อยากได้ แล้วก็ทนไม่ได้ก็ไปซื้อมา บางคนนะ ซื้อของมาแล้วเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ แล้วก็ซื้อมาเก็บไว้ บางคนเก็บแล้วไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำ พอถึงเวลาจะใช้ อ้าว ของไม่ดีแล้ว ของพังแล้ว ซึ่ง Kaie เองก็เป็นคนหนึ่งที่ ซื้อของมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ พอถึงจะใช้ เฮ้ย มันใช้ไม่ได้แล้วของมันเสียนะคะ ตอนนี้ Kaie เปลี่ยนใหม่ก็คือว่า พอเราได้เงินมาแล้วเนี่ยนะคะ จะเก็บก่อน จะเก็บก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้ารอให้เก็บ ให้หลังจากที่เราใช้แล้วนะ มันไม่เคยเก็บได้สักที นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับสิ่งที่ Kaie พูดมาแล้วนะ ยอมรับตัวเอง ยอมรับตัวเองแล้วแก้ปัญหาในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วมันจะพบกับทางออกเหมือนกับ Kaie ที่ เฮ้ย พอหันกลับมาดูตัวเองแล้วนะว่า เฮ้ย Kaie มีปัญหาเก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่อยู่ เพราะว่าอะไร รอค่ะ รอให้ใช้เงินเหลือก่อน แล้วเก็บ มันไม่เคยเก็บได้สักทีนะ คุณก็คงเหมือนกันกับ Kaie ที่ รอให้เงินเหลือแล้วค่อยเก็บ สุดท้ายมันก็ไม่เคยเก็บได้นะคะ เอาละค่ะ Kaie ก็จะมาบอกว่านะ อยากจะมีเงินเก็บ คุณจะต้องหักก่อน หักก่อนที่จะใช้ สมมุติว่าได้เงินมา 1,000 หักไป 10% เท่ากับ 100 บาท เอาไปเก็บไว้เลย แล้ว มันก็จะทำให้เรามีเงินเก็บแน่นอนนะคะ วิธีนี้ซึ่งคนส่วนใหญ่ใช้แล้วได้ผลนะคะ อันนี้ถามว่าทำไม Kaie ถึงออกมาพูดถึงเรื่องของเงินเงินทองทอง เพราะว่า คือจากประสบการณ์ที่อยู่ในเนี้ยแล้วก็ตัวเองใช้ชีวิตมาประมาณ50กว่าปีแล้วเนี่ย ก็เห็นว่า ทุกคนนะถ้าอันดับหนึ่งเลย ที่คนมีปัญหาก็คือเรื่องเงินเราบอกว่าเรามีปัญหาเรื่องเงิน แต่เราก็ไม่เคยได้เรียนเกี่ยวกับเงินเลย นะ เรามีปัญหา ตลอดในชีวิตประจำวันน่ะ โดยเฉพาะคนส่วนมาก มีปัญหาเรื่องหนี้สิน นะหนี้สินพลุงพลังบางคนเนี่ยหาความสุขไม่ได้เลยในชีวิตเพราะว่ามีเจ้าหนี้ตามมาทวงบางคนเนี่ยขนาดอยู่ในบ้านไม่ได้ต้องหนีออกไปที่อื่นเพราะว่า ถูกทวงเงิน นะคะ ส่วนนี้เนี่ยบางคนนะคะแก่มาแล้วเนี่ยก็ไม่มีเงินเก็บ เนี่ยมันเป็นปัญหาที่อันดับหนึ่งเลยนะเรื่องอื่นยังเป็นรองนะเพราะว่าในปัจจุบันนี้ใช่ไหม ถ้าเราไม่มีเงินเลยเนี่ยเราอยู่ไม่ได้นะ เนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็นโลกของ บริโภคนิยมขนาดอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรนั่งหายใจทิ้งไป มันก็มีรายจ่ายเข้ามาเช่น ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์ค่าอะไรค่าน้ำค่าไฟเราต้องใช้เงินใช่ไหม แล้วเราก็มีปัญหาเรื่องเงินแต่เราก็ไม่เคยเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเงินเลย Kaie ก็เลย เหมือนแบบว่าเฮ้ยเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น ตัวเองก็มีปัญหา พอตัวเองศึกษาข้อมูลแล้วเนี่ย เฮ้ยมันดีขึ้นนะ ตัวเรามันดีขึ้นเราก็เลยอยากจะแบ่งปันข้อมูลดีๆที่เราเจอนะคะ ไม่ว่าเราจะ ไปเรียนคอร์สสัมมนาหรือดูคลิปวิดีโออ่านตำรับตำราแล้วเอามาคิดนะวิธีการว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาของตัวเองได้ พอแก้ปัญหาของตัวเองได้เราก็อยากจะบอกกับคนอื่นนะว่าเอ้ยทำแบบนี้นะแล้วคุณก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะมันก็สร้างบุญนะเขาเรียกว่าสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเรานะคะ ยุคนี้มันเป็นยุคของการที่แบ่งปันนะคะคนที่มีความรู้แล้วแบบเก็บไว้ แล้วไม่แบ่งปันให้คนอื่นแล้วเนี่ย คุณก็จะไม่มีคนรู้จัก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีอะไรดีๆเหมือนเรามีของกินอร่อยอร่อยเนาะก็อยากจะแบ่งให้กับคนอื่นแล้วเนี่ยโอ้แล้วพอเราเห็นคนอื่นกินแล้วแบบเขามีความสุขเขาแบบกินแล้วแบบเขา เขาดีใจที่เขาได้กินอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีความสุขด้วยเนี่ยนะเห็นแล้วนะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทองก็อยากจะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆนะคะ สำหรับวันนี้นะ เตรียมตัวเข้านอนละค่ะหลังจากที่ทาเซรั่มไปแล้ว รู้สึกว่าหน้าตาชุ่มชื้นนะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เตรียมตัวนอนเลยค่ะ ปกติจะนอนไม่เกิน4 ทุ่มนะคะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มั่งคั่งร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ